ขอบคุณสักนิดหนึ่งนะ ขอบคุณเจ้าภาพงานนี้นะคะที่หาหนูมา แสดงนะคะในวันนี้ นานๆจะได้เข้าเมืองหลวงนะคะ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยตอบรับดีมากนะคะ มาดูเยอะกันมากเลยขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแขกด้วยนะ ที่ประสานงานให้หนูมาวันนี้นะคะแม่หนิงด้วย พูดถึงสอนสุพรรณโชว์พรุ่งนี้ เดี๋ยวก่อนสวัสดีโซเชียลกันดีกว่า สวัสดีพ่อแม่ในโซเชียลนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทุกบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง บ้านฟ้า บ้านแดงของทุกๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็ตามมาถ่ายทอดกันนะให้กับพ่อแม่ทางบ้านเนี่ยได้รับชมนะคะ ทั่วประเทศ แล้วก็ ต่างประเทศด้วยนะคะ ที่เขาไม่มีโอกาสได้มาในวันนี้นะคะหนูขออนุญาตแจ้งเลยหนูขออนุญาตแจ้งเลยนะคะพรุ่งนี้ พบกับต้นข้าวนะคะ แล้วก็วงสอนสุพรรณโชว์เนี่ยได้ที่ วัดป่าเรไรนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สอนสุพรรณเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ใครตามไปบ้างยกมือหน่อยแบบเช็คเรตติ้งหน่อยค่ะ โอ้ตามไปเยอะอยู่นะคะไปด้วยกันนะคะพรุ่งนี้ไปเจอกัน แล้วก็วันที่ 8นะคะ หนูอยู่วัดไผ่เหลือง นนทบุรีนะคะกับสอนสุพรรณโชว์เช่นกันนะคะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ พรุ่งนี้เจอกันที่สุพรรณนะจ๊ะ งานสำคัญมากนะคะพ่อแม่เป็นงานรำลึกนะคะของคุณพ่อสายันสัญญานะคะเป็นงานรำลึกพระเอกนักเพลงลูกทุ่งนะคะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะตลอดกาลของเมืองไทยค่ะ ค่ะโอเค ตอนนี้หนูเอาเพลง ราชินีลูกทุ่งนะคะแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะมาฝากสักหนึ่งบทเพลงค่ะ